หนึ่งหนุ่มนะคะนี่ค่ายเดียวกันเขาบอกว่าแฟนๆยังค้างคาใจอยู่นะคะว่าคู่นี้นะคะโฟกับพิชเนี่ยเลิกกันจริงหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่ามีข่าวว่าโฟนะคะเป็นฝ่ายบอกเลิกนะคะเนื่องจากทนไม่ได้ที่พิชเนี่ยชอบทำตัวเป็นเด็ก
พิช เหมือนโฟเลยอะ อุ๊ยเหมือนโฟเลย
แล้วแถมทั้งคู่นะคะยังทะเลาะกันบ่อยๆอีกนะคะนี่เราเจอพิชแล้วก็ต้องถามให้หน่อยนะว่าเอ้ยยังหวานกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
โถโถทำหัวใจด้วย
พิช
ทั่วๆไปก็บางครั้งก็ทะเลาะกันบ้างบางครั้งก็แบบแต่คือยังไม่เคยเลิกกันก็คือแบบอย่างมากก็แบบไม่ได้คุยกันสัก4
อะ
วัน5 วันอะไรเงี้ยก็ทั้งคู่มันแล้วแต่เรื่องแต่บ่อยถ้าแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วบางคนเหนื่อยอะไรเงี้ยคือสมมุติว่าพิชงอนแล้วโฟเหนื่อยโฟก็เลยจะมางอนอะไรก็เลยแบบมันจะกลายเป็นแบบเลยตีกันอะไรเงี้ยเขาชอบบอกว่าแบบจริงๆงอนนิดหน่อยพอแล้วเดี๋ยวให้เขาแบบเย็นขึ้นเดี๋ยวเขาจะดีเอง
แบบพิชทำตัวเป็นเด็ก
เคยไม่ได้ทำตัวเป็นเด็กอย่างนั้นคือ จริงๆก็ทำงานทั้งคู่มากกว่าก็เลยจริงๆไม่ค่อยแบบมีงงงเหมือนกันที่เห็นข่าวเหมือนกันบอกว่า ทำตัวเป็นเด็กก็เลยก็เลยคือเอ๊ะ
พูดกันว่าเลิกกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
ไม่เคยไม่เคย คือเวลาพิชทะเลาะกันแล้วชอบแบบ ไม่คุยกันคือแบบพิชก็ไม่โทรไปโฟก็ไม่โทรมา จนแบบสัก3-4 วันอย่างที่บอก4-5 วันแล้วก็ใครเริ่มอยากคุยก่อนคนนั้นก็โทร หรือไม่ก็แบบบีบีอะไรเงี้ยก็บีพิชงอนะครับส่วนใหญ่พิชงอเพราะว่าเราเป็นผู้ชายนะบางครั้งเราผิดแต่เราก็เป็นคนงอได้เหมือนกันก็ดีครับดีดี